ดิฉันดร.ฉวีวรรณ คำพานะคะ วันนี้เราได้เดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพื่อมาร่วมเททองหล่อพระพุทธรูป ประจำตระกูล องค์จำลอง 994 ปี ของพระเจ้าพรหมมหาราช กษัตริย์ผู้สร้างถวายเป็นต้นแบบ ปางพระเจ้าเปิดโลก ณ มณฑลพิธี วัดพระธาตุดอยสุเทพ วรวิหาร ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยอำนาจพุทธคุณจะพลิกชะตาชีวิต เสริมดวงชะตา มั่นคง ร่ำรวย มหาอำนาจบารมีแก่ผู้เป็นเจ้าภาพ
เจริญสุข ขออนุโมทนากับดร.ฉวีวรรณ คำภา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในโอกาสอันสำคัญที่จะได้มาเป็นประธานหล่อพระพุทธรูปปางเปิดโลก ซึ่งเป็นพระโบราณ เป็นพระเก่าแก่อยู่ในวัดที่สำคัญก็คือวัดพระธาตุสบฝาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ วัดพระธาตุสบฝางนี้สร้างมาก่อนนครเชียงใหม่ อันนั้นในโอกาสอันเป็นวันสำคัญเป็นวันมงคล อันนี้ก็จึงจะได้จัดให้มีพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปปางดังกล่าวนี้ เพื่อไว้ให้เป็นสิริมงคลแก่วัดวาศาสนา และแก่ท่านโยมดร.ฉวีวรรณ คำภาด้วยก็เป็นการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเป็นการส่งเสริมให้วัดวาศาสนานี้มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็อีกประการหนึ่ง เราก็ได้ชื่อว่าได้ทำลงไว้ซึ่งของอันเป็นโบราณ และเป็นของหายากคู่ ล้านนาไทยของเรา ในวันนั้นเป็นมงคล คือในวันที่ 29 มิถุนายน 2566 นี้ ถือว่าเป็นวันอันเป็นมงคลยิ่ง ที่จะได้ทำพิธีประกอบพิธีในการเททองหล่อพระพุทธรูปดังกล่าวนี้ จึงขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งกับคุณโยมและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายที่จะได้น้อมถวายเป็นพุทธบูชาในโอกาสต่อไป ขออนุโมทนาและขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลทั้งหลาย ตลอดจนถึงอานุภาพ เดชานุภาพพลานุภาพ แห่งพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ขอด้วยอำนวยอวยพรคุ้มครองปกป้องรักษา ท่านดร.ฉวีวรรณ คำภาพร้อมด้วยคณะให้ประสบสรรพมิ่งมงคลสมบูรณ์ผลผลในสิ่งอันพึงปรารถนา เจริญด้วยลาภยศอายุและความสุขทุกประการ ขอให้ท่านเจริญด้วยจตุพิธพรชัยทั้งสี่ มีอายุวรรณะสุขะพละยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญเจริญพร